ดูในเรื่องของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างนะคะ มีการขับเคลื่อนโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนงานตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนประจำปี 2565 ค่ะ พันเอกบรรเจิดจันทร์ส่งเสริมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนเครือข่ายภาคประชาชนที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อกำกับติดตามและประเมินผลแผนงานตำบลมั่งคั่งยั่งยืนประจำปี 2565 ค่ะเรื่องการขับเคลื่อนมวลชนเครือข่ายภาคประชาชนและการแจ้งเตือนปัญหาด้านความมั่นคงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่จะส่งผลกระทบหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและชุมชนรวมทั้งบูรณาการแผนงานด้านการรักษาความมั่นคงภายในเพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆในรอบเดือนให้เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีทั้งนี้นะคะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้สั่งการและติดตามการดำเนินการเกี่ยวกับการดำเนินการภายในจังหวัดโดยเน้นเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลักพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเร่งแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดสำหรับการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนได้รับทราบควรดำเนินการในทุกช่องทางเพื่อประโยชน์และการนำไปใช้ประชาชนทั่วไปสามารถให้ข้อมูลผ่านทางสายด่วนร้องทุกข์โทร 1374 ได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ